มามาหนึ่งเซตมาหนึ่งเซต
มาหนึ่งเซต <laughs> ก็ อืมยังไงดี ก็ ส่วนรวมก็ถือว่าแบบทีมเราโอเคนะ หนูว่าวันนี้มันเป็นวันแรกด้วยอ่ะ อย่างน้อยเราก็ได้แบบเซตหนึ่งแต่ว่าเซตแรกอ่ะเราอาจจะแบบอ่ายังไงเรายังมันยังใช่
ตื่น
มันยังตื่นสนามอยู่นิดนึง <laughs> อะไรอย่างงี้ไม่พอแบบเข้าไปเล่นจริงๆอ่ะมันแบบเร็วมากเลยนะ ทุกอย่างแบบรวดเร็วเลยแบบเนี้ยแต่พอเซตสองมาเราเริ่มเออ เริ่มจับเริ่มอะไรได้แบบเนี้ยค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับเขาจริงๆ วันนี้ก็คือแบบอเมริกาเขาเสิร์ฟดีจริง ๆ อืมแล้วก็ หนูว่า พอท้ายๆอ่ะพอเราเริ่มแบบรับเสิร์ฟได้เราเราได้เล่นแบบรูปแบบผสมของเราอ่ะเขาก็เล่นยากนะก็ ก็หนูว่าใช่ภาพรวมถือว่าแบบดี โอเค ก็ยังมีอีกใช่
นัดต่อไปพูดถึงนัดต่อไปมันมันสร้างความมั่นใจ
หน้าต่อไป ใช่หนูว่าสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนเลย แบบนัดต่อไปกับเซอร์เบียอาจจะแบบดีขึ้นกว่านี้ แล้วก็แบบเอออย่าง น้องก็แบบได้ลงเล่นด้วย ทุกคนได้ลงเล่นกันเกือบหมดทุกคนเลยอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดียังไงก็
ขออย่าเพิ่งไป
แมตช์ต่อไปฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ต่อไปด้วยค่ะ